ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานผลการปฏิบัติงาน องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ มีประกาศจัดตั้งตามระเบียบภายใต้บริหารงานของนายสมชายอินปาง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ ประธานกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย นายสมัคร ณรินทร์รัมย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา รองประธานกรรมการ นายธนาธรเชื่องดี หัวหน้างานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา นายวรพงษ์สำเนียก ครูที่ปรึกษาองค์การ โดยสอดรับกับปรัชญาของวิทยาลัยที่ชื่อว่า ฝีมือดี มีคุณธรรม ทำงานเป็น เน้นคุณภาพ มีคณะกรรมการดำเนินงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดย นายเอกรัฐ แสนแก้ว ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ มีการประกาศจัดตั้งชมรม สังกัดองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ถูกต้องครบถ้วน ประกอบด้วย สิบสอง ชมรม ได้แก่ หนึ่ง ชมรมวิชาชีพช่างยนต์ สอง ชมรมวิชาชีพช่างกลโรงงาน สาม ชมรมวิชาชีพช่างไฟฟ้ากำลัง สี่ ชมรมวิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์ ห้า ชมรมวิชาชีพการบัญชี หก ชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เจ็ด ชมรมวิชาชีพคหกรรม แปด ชมรมดนตรีและนันทนาการ เก้า ชมรมเศรษฐกิจพอเพียง สิบ ชมรมรักษาดินแดน สิบเอ็ด ชมรมลูกเสือวิสามัญ สิบสอง ชมรม ทู บี นัมเบอร์ วัน ภายในสำนักองค์การจะประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เอกลักษณ์ขององค์การจะประกอบไปด้วย คำขวัญ คติพจน์ และคำปฏิญาณขององค์การ โดยมีข้อความและขนาดที่ถูกต้อง ติดอยู่ในบริเวณที่เห็นได้ชัดเจน มีแผนภูมิ คณะกรรมการดำเนินงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดประชุมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน ระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการปฐมนิเทศสมาชิกใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการดำเนินโครงการและกิจกรรมขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ ได้จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับเป้าหมาย ในการพัฒนาคนดีคนเก่ง และมีความสุข จำนวนสองเป้าหมาย ดังนี้ เป้าหมายที่หนึ่ง การพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดี และมีความสุข หนึ่ง แผนเสริมสร้างจรรยาบรรณวิชาชีพและความรับผิดชอบ โครงการเสริมสร้างประชาธิปไตยในสถานศึกษา เลือกตั้งนายกองค์การ ระดับสถานศึกษา สอง แผนเสริมสร้างบุคลิกภาพ สุขภาพ กีฬา และนันทนาการ โครงการรวมพลคน ทูบี นัมเบอร์วัน กีฬาสีภายใน ต้านภัยยาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม แผนเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ของนักเรียนนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ แผนส่งเสริมศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม โครงการสืบสานประเพณี เนื่องในวันลอยกระทง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ ปลูกข้าวเกษตรอินทรีย์ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา เศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายที่สอง การพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนเก่ง และมีความสุข หนึ่ง แผนพัฒนาทักษะตามมาตรฐานวิชาชีพ โครงการทดสอบมาตรฐานฝีมือทางวิชาชีพตามสาขางาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง แผนส่งเสริมพัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โครงการประกวดผลงานและสิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษา ระดับอาชีวศึกษา จังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม แผนเสริมสร้างการประยุกต์ใช้ความรู้สู่อาชีพ โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการ และโครงการประกวดการเขียนแผนธุรกิจ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ แผนพัฒนาทักษะชีวิต และพัฒนาความคิดอย่างเป็นระบบ โครงการส่งเสริมทักษะภาษาไทย บทกวีสุนทรภู่ เชิดชูวันภาษาไทย ห้า แผนพัฒนาสมาชิกให้มีความเป็นสากล โครงการ Merry Christmas and Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ วิทยาลัยมีการเข้าร่วมกิจกรรม ตามแผนงานโครงการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อย่างสม่ำเสมอ ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ จนนำมาซึ่งรางวัลอันภาคภูมิใจมากมาย อาทิเช่น รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง รางวัลการประเมินระดับภาคสามดาว การประเมินผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ระดับภาค ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ ได้เข้าร่วมการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทชมรม To be Number One ในสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ระดับประเทศ สี่ ทีมหุ่นยนต์ บี อาร์ ไอ ซี Robot ได้รับรางวัลชมเชย การแข่งขันหุ่นยนต์บริการอัจฉริยะอาชีวศึกษา ระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า ผลงานสิ่งประดิษฐ์ อุปกรณ์ช่วยสวมถุงเท้าและรองเท้า ประเภทที่ หก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับจังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรางวัลระดับเหรียญเงิน ระดับชาติ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก นายทศพล ใยดี นักศึกษาระดับชั้น ปวส สาขางานคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน ได้รับรางวัลนักศึกษาพระราชทาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ด กองลูกเสือวิสามัญ วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ประเภทลูกเสือวิสามัญ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับจังหวัด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แปด องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลองค์การมาตรฐานดีเด่น ระดับเหรียญทอง อันดับที่หนึ่ง ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้า องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ ได้รับรางวัลระดับมาตรฐานเหรียญทอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ มีการเข้าร่วมกิจกรรมสร้างภาพลักษณ์อาชีวศึกษา โครงการอวทจิตอาสา ในโครงการอวทจิตอาสา เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน พระมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครบรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับจังหวัดบุรีรัมย์ ณ วิทยาลัยเทคนิคนางรอง และโรงเรียนบ้านแพงพวย สังคุราชบำรุง การได้มาซึ่งชมรมวิชาชีพดีเด่น มีกระบวนการยื่นใบสมัคร มีประกาศการตั้งคณะกรรมการการประเมินชมรมวิชาชีพดีเด่น การรายงานผลการคัดเลือก และประกาศผลการคัดเลือกชมรมวิชาชีพดีเด่น โดยชมรมวิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์ ได้รับคัดเลือกเป็นชมรมวิชาชีพดีเด่น จะเห็นได้ว่า องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ของเรา เล็งเห็นถึงความสำคัญของสมาชิก และพัฒนาให้สมาชิกนั้นเป็นคนดีคนเก่ง อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข